ดีนะทุกคน วันนี้ผม มาเล่น mod นี้อีกแล้ว Incredibox mod moonlight อ๋อใช่ทุกคน คลิปต่อไปนี้ทั้งหมด จะเป็นคลิปดองทั้งหมดเลย เพราะ ผมจะได้ไม่ต้องอัดคลิปเยอะมาก จะเป็นคลิปดองที่ผมอัดไว้แล้ว แล้วก็ตั้งเวลาเอาไว้ให้มันลงตอนไหน เพราะฉะนั้นคลิปนี้จะเป็นคลิปดอง <laughs> ซึ่งคุณไม่ต้องห่วงหรอก อ่าถ้าเกิดคลิปดองมันหมดฮะลาบแล้วปล่อยโอเคกูรู้ เอาละโอ้ย ซึ่งคลิปที่แล้วคุณก็น่าจะพอรู้อยู่นะว่ามันเรียงกันยังไงอ่ะตรงนี้คือ beat ตรงนี้คือเอฟเฟกต์ตรงนี้คือเมโลดี้แล้วตรงนี้คือเสียง voice นั่นแหละเรามาดูตัวแรกกัน กลอง เหมือนกลองชุดหรือเปล่าวะ โอเคเก็บวิเคราะห์ ตัวต่อมา ฉามั้ง แล้วตัวต่อมาโอ้ ผมลืมบอกไปมอนนี้มีภาษาไทยด้วย ไอ้เชี่ย beatbox ปะเนี่ย beatbox ไอ้เชี่ย beatbox ทั้งนั้น อันนี้ก็น่าจะเป็นกองใหญ่ กองชุดมากกว่า กองชุดบวก beatbox ด้วยมันเนี่ย อะไร เออ มาลองฟังรวม เฮ้ยแค่ beat มาก็มันแล้วว่ะ เชเช่ อะไร ไปดูอีกอันหนึ่ง เป็นเอฟเฟกต์ ซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาเรียงตามนั้นหรือเปล่า อืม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 ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเรียกว่าเครื่องเชียร์อะไร อ่ะมาดูตัวนี้ What the fuck เสียงเหมือนทีวี อันดับมาดูอีกตัวหนึ่ง แจกของเอฟเฟกต์กัน เชด โอ้ผมเข้าชอบเสียงเลยโอ้นินจาปะเนี่ย เฮ้ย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 ไอ้เหี้ย <laughs> มันพูดว่าเฮ้ย เอาละมาดูอีกตัวหนึ่ง คริสต์มาสหรอปะเนี่ยไม่น่าใช่ เหี้ย ชีส ชีสที่ เป็นเครื่องอะไรวะ เอ้ยพอพังรวมกันมันก็หนุกอยู่นะ ดูกันหน่อยดิ มันมีตัวไหนที่แบบ ทำให้เขาบวก เข้าเข้าหมดเข้าหมดทุกตัว มาดูเมโลดี้กันเมโลดี้ตัวเล็กหนึ่ง โอเค เชดเค ฮะใครวะ โอเคเอาละตัวต่อมา เมโลดี้เหมือนจะเป็นเมโลดี้นะ เคส มาดูอีกตัวหนึ่งดิ อ๋อขอไปกระจุก มาดูอีกตัวหนึ่ง ปากปาก ชีคี ว้าว มาลองฟังทั้งหมดกันเมโลดี้ โอ้ my god โคตรหนุกอะล่ะเราไปที่ไว้กัน ไว้ตัวที่หนึ่ง กูกูไม่เปย์ให้เหมือนคลิปที่แล้วนะกูฟังไม่ออก อะไรตัวต่อมา ชีที พอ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  พอ เอาล่ะมาดูอีกตัวหนึ่งดิ ผู้หญิงเร็วเหรอ
I surrender. I swear to the moon in the sky, I'm never gonna leave your side, and I, I surrender.
ชี โอ้โห เรามาดูอีกตัว
Living in a struggle, but now I live in luxury.
ชี
Champagne bottles popping, popping all around me. Hustle never stop, my grinding never ceases. I'm living in a paradise you really won't believe. Was living in a struggle, but now I live in luxury.
ชีที่ไม่ได้ตัวทำอะไร
Champagne bottles popping, popping all
ชี มาฟังรวมๆกันหนึ่งสองสาม
popping, popping all around me. Hustle never stop, my grinding never ceases. I'm living in a paradise you really won't believe.
ผมมาดูตัวไหนมันทับกัน
Was living in a struggle, but now I live in luxury.
เอาละ
Champagne bottles popping, popping.
เราฟังเพลงครบละ แล้วเราจะมาดูกันนะก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้หนึ่งสอง แล้วก็ตัวนี้แล้วก็จะมีตัวนี้ เดี๋ยวเรามาฟังกันเดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะ เชฟฟังกันเลย ถ้าเกิดถามหาคลิปใหม่ครับกูจะลงหลังจากที่คลิปดองแม่งหมดเล็บ Moonlight อ่ะ มาดู ผมจะลอง mix เพลงดู เอาละถ้างั้นก็มาดูไอ้พวกนี้กันก่อนเลยว่าตัวไหนน่าจะตัดออก ซึ่งตัวที่ผมจะเก็บไว้ก็จะเป็น ไอหมอนี่ แล้วก็ไอนี่ ไอตัวนี้ได้ไหม เจ็ด มาคอยใส่ ช่อง อะไรตัวนี้มา ได้ได้ได้ มา อืม ถ้างั้นก็ ขอจากลากันไว้แค่นี้นะครับ และไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่า วูฮ่าฮ่าฮ่า